เก็บมะเขือไปทำแกงป่าค่ะ
Because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun.
นี่ใบมะกรูด อุ้ย น้ำ
And it feels so right, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give. Something's telling me this time, baby, baby, now I know. Baby,
มีเครื่องแกงเผ็ดอยู่กระปุกหนึ่ง เดี๋ยวจะมาทำแกงป่า มีผักอยู่หลังบ้าน เดี๋ยวไปเด็ดไม่ต้องซื้อ เราก็มีกระชายอยู่ด้วย เพราะว่าตอนนี้โรคระบาดยังมีมากอยู่ ก็อยากจะกินอาหารที่มีสมุนไพรก็คือเครื่องในในเครื่องแกงเผ็ด ใส่พริกแกงเท่านี้แล้วค่ะ แกงถ้วยเดียวทานคนเดียว
It's you and me on this beautiful day, and I'm smiling, holding on
เดี๋ยวผสมน้ำลงไปขลุกขลิกก็เอาผัดกับหมูสับ
And it feels so bright.
แกงป่าหมูสับค่ะ เพราะมีหมูสับอยู่ จะต้องออกไปทำนอกบ้าน เพราะว่ากลิ่นพริกแกงมันทำให้มีกลิ่นเหม็นในห้องแอร์ ที่ระเบียงก็จะมีเตาอีกเตาหนึ่ง ต้องมาทำแกงป่าข้างนอกที่ระเบียง เพราะว่ากลิ่นมันแรงจะเหม็นห้องแอร์เขา ก็จะใช้เตาที่ระเบียง แกงป่าหมูสับค่ะ หอมไปสามบ้านเลย เขือพวง มะเขือจิ๋ว พริกเขียวแดง กระชาย ใบมะกรูด
The way you like a song, you know my heart. 'Cause you know me, know my heart. You're
น้ำขลุกขลิก
I love the way you know my heart. Yeah, alright. The one who showed me now and forever. No, you'll never be alone. All day, oh yeah, all day. I can let you know that you're my boy. The one who showed me if we're together. It don't
เสร็จแล้วค่ะ ตามด้วยใบกะเพรา
love you every day. As long as you're in my arms, boy. The one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again.
ทานข้าวกันค่ะ
Oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy.